สวัสดีค่ะนะอยู่กับเราสองแล้วนะในช่วง
เบเกเมาแซ่บ
ค่ะ วันนี้ยังอยู่กันที่รัชดาสแปด
หรือว่าแมนชั่นเซเว่นนั่นเองนะคะ
งาน grand opening ดาราเล็บเก้งกวางเยอะเยอะจนเราสัมภาษณ์ไม่หมด
มีพี่ไก่วรา ไม่มาอรภาดรเสรีวงศ์มณฑา เยอะแยะ
เยอะแยะมากมายแล้ววันนี้คำถาม เราก็มีอยู่ว่า ถามน้องมีนก่อนน้องมีนเกลียด
เป็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยถามไหมเป็นไหมเป็นอะไรเป็นหรอ ไม่ใช่ก็เห็นอยู่ว่าเป็น
โอ้โห
เออเป็นเปล่าเป็นเปล่าแบบมันน่ารำคาญไงใช่ไหมแล้วก็ ก็เราก็บอกว่าเห็นไหมเราเราเป็นหรือไม่เป็นเราก็เป็นไงเออใช่ไหม
บางคนถามถามฉันว่าหนักเท่าไหร่แล้วบอกว่าทำไมต้องถามมาดูตัวกว่าอวบไหมอ้วนเหรอดูสิว่าอวบหรืออ้วนไหมแต่บอกว่าเลยอวบหรืออ้วนไม่เป็นอุปสรรคต่อลีลาและท่า นะเดี๋ยวเราไปถามเก้งกว่าว่าแชทหรือไลน์เนี่ยเขาเกลียดคำถามมากที่สุดค่ะ แชทไลน์หรือว่าคุยกับผู้ชายทางข้อความ
เออเออเออ
นะเราเกลียดคำถามไหนมากที่สุด
ถามถามฉันว่ารับได้ไหมรับได้ไหม บ้าหน้าสวยแบบนี้ใครจะลุกล่ะ
มาบางทีผู้ชายเขาชอบให้เราลุกไง
ลุกลุกขึ้นไปปิดไฟลุกขึ้นไปปิดไฟ
ไม่เขาชอบให้เราเล็ดยุดเขาเลย
จริงอ้ายแรงตรงนี้
ทำได้หรือเปล่าตรงนั้นจุดนั้น
บ้าฉันไม่ได้เกิดมาเป็นสสนะ ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิง
เกลียดคำถามที่ถามว่าอะไรนะ
รับได้หรือเปล่า ทำไมจะรับไม่ได้
รับได้ทุก
ขอให้มีมาเถอะขอให้มีมาเถอะค่ะ หิวหิวหิวจะตายห่า
โอ้ลี สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กับพิธีกรรายการเรื่องบนเตียงยังมาอยู่บน ทีซ้ำด้วยจะอยู่บนเตียงกับเขาไหม
ไปค่ะไปโอ้โหดูหุ่นดูหุ่นซะก่อนไม่ไปก็โง่แล้วเออ พอกับเจมส์ที่พี่เต๋าให้ดูเลยอ่ะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ไปอยู่บนบนเตียงกับพี่พี่แจ็คได้ไหม
เสร็จแน่เลยอ่ะ
เออ
กลับบ้านไม่ได้อ่ะ
ขาทางครับบอกก่อน นะ <laughs> มีคำถามอยากจะถามเด็ดๆเลยนะว่าเวลาคุยแชทหรือว่าคุยไลน์อย่างเงี้ยเกลียดคำถามไหนมากที่สุด
แบบไหน
อันนี้คุยบ่อย
แล้วถามว่าตอนแรกถามว่าแบบไหนเออ
อันนี้ถามเลยว่าแบบไหน
จะบอกว่าเราเป็นลุกนะ
เป็นลุกอะไรลุกว่าปิดไฟ
แต่ลุกแต่เราก็รับเลิศ
ได้รับเลิศ
นะ
อายุน้ำหนักส่วนสูงเบื่อเกลียดที่สุดเพราะว่า
อ๋อ ทำไมล่ะเราก็อ๋ออายุ
เอออายุ
น้ำหนักกับส่วนสูงไม่เท่าไหร่แต่เกี่ยวอายุเพราะว่าก้าวเข้าเลขสี่แล้ว
ไม่ไม่ ไม่คือจริงๆอะที่เกลียดเพราะว่าหมายรู้ว่าเพราะว่าแบบ คือจะถามทำไมว่ากูไม่ได้ไม่ได้ไปเอากับมันเท่าไหร่ไม่ได้
ตายแล้ว
คือคุยด้วยอะไม่ได้
เหรอ เหรอ เหรอลากเสียงยาวด้วยเหรออย่างเงี้ย
ไม่คุยด้วยไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีอะไรกันถูกไหมก็ไม่เห็นจะต้องถามแบบไหนอายุน้ำหนักส่วนสูงเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าแล้วเราถามเขาไหมอ่ะ
ไม่ถาม เขาไม่ถามแต่คนไหนที่แบบโดนแล้วถามเหมือนกัน
คนไหนโดนแล้วถาม ถามพี่ติ้งดีกว่าว่าเวลาคุยแชทคุยไลน์แล้วก็โลกโซเชียลเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ่ะเราเกลียดคำถามไหนมากที่สุด
ค่ะ
อยนนสส ก็จะถามทำไมล่ะจะถามทำไมล่ะไหนๆก็จะไหนๆแล้วอะถ้าสมมุติว่ามึงจะมาแล้วมึงจะถามทำไมเออ
เออบางทีเขาก็อยากรู้อายุเราไง
นั่นแหละเป็นสิ่งที่เกลียดที่สุดไม่เคยบอกแม้แต่แฟนเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าอายุเท่าไหร่เออ
นี่ค่ะหนานี่ก็เจ้าแม่โลกโซเชี
ค่ะ
แม่
ยลเหมือนกัน
อืม
เออเป็นไอดอลเหมือนกัน
เป็นเอาเอาอย่าบอกว่าเป็นเอ่อเจ้าแม่โซเชียลเลย เป็นตัวแฮกเกอร์ชอบขโมยนะขโมยเขาทุกอย่างเลย
ขโมยไลน์คนอื่นนะขโมยไลน์พงไลน์เพื่อนมีผู้ชายแล้วขโมยหมด
คือคือไม่ขอขอแล้วเสียหน้า ขโมยเอาเลยดีกว่าง่ายกว่า
อยากถามว่านะเวลาคุยแชทหรือว่าคุยไลน์เนี่ยเกลียดคำถามไหนที่ผู้ชายชอบถามเรามากที่สุด
เออผู้ชายชอบถามเหรอเออคุยแชทค่ะ เกลียดมาก
เกลียดมาก
เพราะเราชอบใช้น้ำลาย เพราะเราชอบใช้น้ำลายก็เลยชอบชอบคุยไลน์มากกว่า เออ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย
ใช่คุยไลน์มันง่ายดิปุ๊บมาเลยอ้าแต่แต่แต่ไปไปเลยทันที ถ้าคุยแชทมันนานน่ะมันยาว มันต้องคุยกันยาวๆเอออันนั้นยาวคุยสั้นๆ
ยาวๆนะ
พอแป๊บเดียวจะได้คนต่อไปเข้าคิวรอ
รู้เรื่อง
จะรอช้าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะโอเค อยากจะถามพวกนางว่าชอบคุยแชทคุยไลน์ไหมคะ
ชอบค่ะทุกวันนะคุยทุกวันนะ
ได้อยู่นะ ได้
เออก็เห็นใช้อยู่นะก้มหน้าก้มตาไม่พูดคุยกับใครเลยถามหน่อยว่าเวลาผู้ชายถามเราเนี่ยเราเกลียดคำถามไหนที่ผู้ชายถามมากที่สุด
ถ้าเขาเห็นจากรูปใช่ไหมถ้าถ้าเขาคุยกันครั้งแรกเลยเขาก็จะถามว่ากระเทยหรือผู้หญิง
อ่า
กระเทยกระเทยกระเทย
ถามได้ว่าพอตอบไปว่ากระเทยอ่ะเขาหายไปเลยหรือว่าเขาคุยต่อ
มูฟด่วนคือแบบว่าหายไปอย่างรวดเร็วนะมูฟเลยหายตัววับเลยนะ
อาถามน้องแซมมี่สิเกลียดคำถามไหนมากที่สุดที่ผู้ชายคุยแชทคุยไลน์
ถามว่าอืม ว่าเราเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเทียมหรือแท้อ่ะ
แต่ตอนนี้ขอบอกนะที่นี้เลยว่าจะเทียมหรือแท้เองก็ให้ความสุขคุณได้เหมือนกันนะคะ
เพราะตอนนี้แซมมี่ผ่าแล้ว พอเต็มหนู
กระเทยไม่สามารถเป็นแม่ของลูกของคุณได้แต่พวกเราสามารถเป็นภรรยา
เป็นเมียที่ดีของคุณได้ค่ะ
เอาสิ
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย
อาถามน้องเน็กต่อว่าน้องเน็กไม่ชอบคำถามอะไรเลยเวลาคุยแชทคุยไลน์
ก็ถ้าเกิดผู้ชายถามก็จะส่วนมาก
แอปทำไม
ไม่ก็ผู้ชายถามก็จะบอกว่าทำศัลยกรรมส่วนไหนบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่ที่เขาถามอะเขาอยากไปทำหมอเดียวกับหนู
ใช่ก็ส่วนมากก็จะบอกว่า ก็บอกว่าไม่ได้ทำค่ะ แม่ให้มา แม่ให้มา แม่ใช่ค่ะ แม่ให้เงินไปทำค่ะ
อาถามพี่น้อยหน่าค่ะ
เขาจากที่แบบว่าน้องๆแบบว่าได้คุยกันนะก็จะแบบว่าบอกว่า ค่ะเออบอกว่าผู้ชาย เลี้ยวฮูมากถามว่าผ่าหรือยัง
ผ่านหรือยังดูอายุด้วยผ่านแล้วปูนนี้แหละ
พวกน้องๆเป็นรักกูเลยจะชอบบอกว่าผู้ชายแบบชอบถามว่าผ่าหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ายังไม่ผ่าผู้ชายจะให้เล็ดยุดผู้ชายไง
อ๋อ อันนั้นเผ็ดกว่านะ
อาถาม
เล่
ก็เหมือนพี่น้อยหน่าเลยค่ะ ไม่ชอบไม่ไม่ชอบให้คนมาถามว่าผ่านหรือยัง เพราะว่าผ่านไม่ผ่านไม่รู้ให้มาเจอก่อนเราจะรู้เองค่ะ
ไม่ที่ผู้ชายถามว่าผ่านหรือยังอ่ะกวงงัดออกมาแล้วใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่าเขาไงเข้าใจไหม อ่า โอเคขอบคุณนะคะสาวๆ สวัสดีค่ะ อยู่อีกคำถามหนึ่งนะ คุณแม่ถามว่าเวลาคุยคุณแม่คุยแชทคุยไลน์บ่อยไหม
ก็บ่อยนะทุกวันนะ
โลกโซเชียลเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ทุกวัน
อินสตาแกรมสตาแกรม
ทุกวัน
ไม่หยุด อาถามหน่อยว่าคุณแม่เกลียดคำถามไหนมากที่สุดเวลาผู้ชายมาถามเรา
เกลียดคำถามไหนมากที่สุดคือคำถามแรกเลยที่เกลียดคือใช่ไข่มุกตัวจริงไหม
เพราะชอบมีคนแอบอ้างไงเพราะเราดังอ่ะ
ไม่
ตัวจริงกับทีวีไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ดังขนาดนั้นมันกลัวว่าเราไม่ใช่ไงเพราะเวลาเราพูดเราแช็คเข้าไปในคำพูดเนี่ยเราจะเป็นคนพูดตรงๆทะลึ่งก็ทะลึ่งเลย และในความที่เราเป็นดารามันก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะดาราเขาพูดกันอย่างนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ใช่ที่ถามว่าไข่มุกตัวจริงหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าตัวปลอมอ่ะไม่มีเงินไงตัวจริงอ่ะมีเงิน ใช่ไหม
เอ๊ะจะเอาจะเอาไปเดือนหรือว่าเอาไป short time คะ
ล่ะนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างแรกเลยก็คืออนนสสนะครับ เป็นการคุยที่ว่าเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็เกลียดคำถามนี้มากเลยนะครับ
แล้วอายนนสส
ก็ไม่ขอตอบดีกว่าครับ
เพราะว่าออยก็ อายุนิดนึง อายุก็ประมาณจะสามสิบแล้วไง
ไม่ใช่ครับ
นนนนก็ประมาณสักเกือบเจ็ดสิบนะ
ไม่ใช่ครับผิดนะ
ส่วนสูงอะร้อยห้าสิบ
ผิดไปเลยนะครับ
นะ
โอเคครับโอเคครับ
พี่หนุ่มเกลียดคำถามไหนมากที่สุด
เออคำถามไหน เออเอางี้ว่า เป็นรุกเป็นรับดีกว่ามา basic ไหมเป็นรุกเป็นรับอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันมันจริงๆมันเป็นคำถาม basic ซึ่งเราก็อยากรู้เวลาเราคุยกับใคร
เดาจังใดกับบอลลูดเดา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 จังใดกับบอลลูด
แต่เราไม่ชอบตอบ ประมาณนั้น
ให้ไปเจอกันบนเตียงเลยดีกว่า
มันต้องไปลุ้นเอาไม่ลุ้นเอาใช่ไหมเออ
ว่าใครจะยกขา
เราต้องรีบเข้าไปก่อน
นะ ถามพี่โก้หน่อยว่าพี่โก้เนี่ยชอบคุยแชทคุยไลน์เนี่ยถามว่าเวลาผู้ชายถามเราเนี่ยเกลียดคำถามไหนมากที่สุด
ไม่ชอบเหรอถ้าแชทไลน์ไม่ชอบส่งรูปอะ แต่ว่าชอบส่งรูปมาแบบ good morning good night หรือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นรูปอะชอบอะไรที่แบบเป็นข้อความดีกว่ามันดูเหมือนส่งแบบเป็นโหลๆหรือเปล่าเราก็เกิดนอยไง ใช่ไหม
เหมือนข้อความเรามันพิมพ์มาจากใจใช่ไหมแต่รูปมันแบบว่ามันส่งได้ทุกคน
แล้วเบื่อที่สุดเลย good morning good night เนี่ยได้เยอะแล้ว
แต่ไม่มีแต่ไม่มีคำว่า kiss นะ kiss
ไม่เดี๋ยวว่า borrow money
โอเคขอบคุณค่ะ
เธอไม่ชอบอะไร
แน่นอนค่ะว่า แปลงหรือยังแปลงหรือยัง แปลงเพศหรือยัง
บอกไปเลยว่ายัง
ยังก้าวนี้ก้าวนี้ก้าวนี้
ไม่ได้เรื่องจริงนะเว้ย
ยังไง
ชอบถามว่า ป่ะ
เป็นบานแล้วเราตอบว่าไง
ก็ดูเองสิคะไม่มีตาหรออะไรเพราะว่า เดี๋ยวนี้ คงจะมีแบบว่าหลายประเภทนะเนาะก็เลยไม่รู้ ประมาณไหนเพราะว่าผู้ชายบางคนก็ชอบแบบว่า อย่างมีหลายประเภทแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้ใช่
บางทีชอบสาวสองชอบอะไรอย่างนี้แล้วแต่ไง
บางคนก็ชอบหลอกตัวเองด้วย คนอะไรเงี้ยชอบอย่างแต่ปากบอกอีกอย่าง ก็เลยอาจจะถามลอง มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นะ ถามนี้เลย
ใช่ไม่ชอบเลย
เออนะแต่ หนึ่งเอาปะเงี้ย โอเคขอบคุณค่ะ